หากคุณรักน้องหมาของคุณ และต้องการปกป้องพวกเขาจากปรสิตภายนอก มี 5 สิ่งที่เจ้าของน้องหมาควรรู้เกี่ยวกับหมัด 1. หมัดเป็นนักดูดเลือด สามารถกัดน้องหมาของคุณได้มากถึงวันละ 10 ครั้ง และดูดเลือดน้องหมาของคุณได้มากกว่าน้ำหนักตัวถึง 15 เท่า 2. หมัดสามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว หมัดตัวเมีย1ตัวสามารถวางไข่ได้ประมาณ 25-50 ฟองต่อวัน 3. หมัดตัวเต็มวัยที่พบบนตัวน้องหมา ถือเป็นเพียง 5% เท่านั้นจากหมัดในบ้านทั้งหมด เสมือนเพียงยอดภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งยังมีหมัดอีกจำนวนมากที่ซ่อนอยู่ 4. หมัดระยะดักแด้สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานถึง 12 เดือน หมัดเป็นแขกที่ไม่มีใครต้อนรับ ชอบอาศัยอยู่กับน้องหมาของคุณ ตัวอ่อนของหมัดสามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมได้นานถึง 12 เดือน เช่นภายในบ้าน รวมถึงพรม รอยแตกในพื้นไม้ เบาะที่นั่ง และที่นอน 5. หมัดทำให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆ ได้ หมัดไม่เพียงแค่สร้างความน่ารำคาญเท่านั้น แต่ยังสามารถก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพในน้องหมาได้อีกด้วย เช่น โรคภูมิแพ้น้ำลายหมัด โลหิตจาง และเป็นพาหะของพยาธิตัวตืด ปกป้องน้องหมาของคุณด้วย Frontline Plus ที่ช่วยป้องกันและกำจัดเห็บหมัดตัวเต็มวัย ตัวอ่อนหมัด ไข่หมัด ตัดวงจรหมัดภายในบ้าน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ช่องทางออนไลน์ของ Frontline หรือ pet shop ใกล้บ้านคุณ